เฮ้ยอาบาสแบงค์ลูกแก้วโดนยึดหมดแล้วเลยทำยังไงดี
เฮ้ยแต่เราไม่มีเงินแล้วอ่ะพี่
พอเราคิดออกแล้วเราไปเอาเงินเพื่อนดีกว่า
ไป เฮ้ยนี่เราเจอแล้วไปหาตรงอื่นเลยดีกว่าไป เฮ้ยเจอแล้ว ไปกันดีกว่าพี่
เฮ้ยเจอแล้วบาสแบงค์มีเงินเยอะเลย โอ้โห
โอ้ดีใจสุดๆไปเลย
ดีใจสุดๆไปเลย
มีเงินซื้อลูกแก้วแล้วพี่แบงค์
ซื้อของไอ้กังฟูกัน
ไปแล้วบ๊ายบาย เร็วมาเร็วลูกแก้วถูกๆไม่แพงไม่แพงมาเร็วหนึ่งกระปุก200
เฮ้ยครูมา
ไปเลย
บ้านทรายทองมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นล่างมีชั้นบน
เฮ้ยมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
เรื่องอะไรเหรออาร์ต
อุ้ยฉันอยากรู้มากเลยอะอาร์ตเรื่องอะไรหรอ
ว่ามันต้องเป็นเรื่องแซ่บเวอร์แน่เลย
ฉันว่าไม่ใช่เรื่องเด็กอาร์ตคงไม่บอกหรอกขโมยเงินเพื่อนไปซื้อลูกแก้วกังฟู
ทำยังไงกันดี ไปฟ้องครูเจลดีไหมถ้าเราบอกครูเจลครูเจลต้องด่ายับแน่เลย
ถ้าเราไม่บอกอ่ะมันก็ไม่ได้นะ
ไปบอกกันเถอะ เดี๋ยวค่ะครูเจล หนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
เรื่องอะไรหรอเด็กๆ
อาจะบอกว่าสามตัวบาทขโมยเงิน
จริงหรือเปล่าอาร์ต
ค่ะหนูเห็นเขาขโมยเงินแล้วเอาไปซื้อลูกแก้วกังฟูค่ะ
จริงเหรอ งั้นพวกเธอไปตาม3ตัวบาทมาเลย คุณครูขอบใจนะที่พวกหนูมาบอกครู พวกเธอเป็นเด็กดีมีน้ำใจมากๆเลย
โอเคค่ะ
อ่ะพีพีแบงค์อับบาสครูได้ ยินข่าวว่าพวกเธออะขโมยเงินเพื่อนจริงหรือเปล่า งั้นครูเจลจะขอตรวจกระเป๋าหน่อยนะ แล้วพวกเธออะเห็นเขาไปขโมยของใครบ้าง
ขโมยของเอื้อ เขาไปขโมยของไบค์ค่ะครู เห็นเขาไปขโมยของฮาริสค่ะ เพื่อนพูดจริงนะคะครู
งั้นพวกเธอไปตามสามคนนี้มานะ
โอเคค่ะ
กระเป๋าสามใบเนี้ยใช่ของพวกเธอหรือเปล่า
อันนี้ของผมครับ
อันนี้ของหนูค่ะ อันนี้ของหนูค่ะ พวกเราขอบคุณคุณครูนะคะ
ไม่เป็นไรเด็กๆ คนที่พวกเธอควรไปขอบใจด้วยอ่ะก็คือเพื่อนของพวกเธอนะ
ขอบใจนะเพื่อน ไม่เป็นไร เราทำด้วยความเต็มใจ
เอ็งอาป้าพีพีมาขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษนะเพื่อน ไม่เป็นไรเราให้อภัย
โอเค เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบลงนะ ครั้งนี้เธอทำผิด เธอขอโทษเพื่อน เพื่อนให้อภัย คุณครูก็ให้อภัย ต่อไปไม่ทำแล้วนะลูก